กองอุบัติรักเกาะสวรรค์อัปเดตความเคลื่อนไหวของคนสวยค่ะน้ำฟ้าธัญญภัสร์ค่ะ นี้คนสวยนางเอกสาวน้ำฟ้าธัญญภัสร์ ละครนะคะ อุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะ คุณยี่หวากับคุณปลิว หรือน้ำฟ้าธัญญภัสร์กับฟุกพงศพัฒน์นั่นเองค่ะ สวยหล่อมากค่ะ คู่นี้บอกได้คำเดียวว่าสวยหล่อมากมายน่ารักที่สุดเลยค่ะ กับการทำงานด้วยกันในละคร อุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะ มาดูทางอีกฝั่งหนึ่งค่ะกับพระเอกริววชิรวิทย์สดใสน่ารัก เช่นเคยค่ะน้ำฟ้าธัญญภัสร์ลุคนี้ก็น่ารักดีนะคะ ให้มีความสุขและสนุกกับการทำงานนะคะ น้ำฟ้าธัญญภัสร์รอติดตามทุกผลงานค่ะ มีความเคลื่อนไหวหรือข่าวใหม่ๆ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ